สวัสดีครับ ผมนายอเนชา สนอายะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการเลือกเครื่องปรับอากาศ การเลือกซื้อเครื่องปรับอากาศ การเลือกซื้อแอร์ให้เหมาะสมกับตัวเองและการใช้งานไม่ใช่แค่เรื่องราคา แต่เกี่ยวข้องกับความสบาย สุขภาพ และค่าใช้จ่ายระยะยาว หนึ่ง ความเย็นตรงความสามารถที่ต้องการ สอง ประหยัดค่าไฟและคุ้มค่าระยะยาว สาม อุปกรณ์การใช้งานยาวนาน รวมถึงอายุการใช้งาน สี่ สุขภาพผู้ใช้งาน ห้า ความคุ้มค่ากับงบประมาณ การทำงานของแอร์ Fixed Speed ใช้คอมเพรสเซอร์แบบระบบปิดเปิด เมื่ออุณหภูมิในห้องสูงกว่าที่ตั้งไว้ คอมเพรสเซอร์จะทำงานเต็มกำลัง เมื่ออุณหภูมิในห้องถึงความเย็นกว่าที่ตั้งไว้ คอมเพรสเซอร์จะหยุดทำงาน พัดลมภายในจะทำงานตลอดเวลา แต่คอมเพรสเซอร์จะวนรอบตามอุณหภูมิ ระบบนี้ไม่สามารถปรับรอบความเร็วของคอมเพรสเซอร์ได้ ต่างจากที่ปรับรอบได้ตามโหลด ข้อดีของแอร์ Fixed Speed ราคาถูกกว่าและอินเวอร์เตอร์ โครงการง่าย ซ่อมง่าย อะไหล่ไม่ซับซ้อน ค่าอะไหล่ถูก โครงสร้างทนทาน โดยเฉพาะถ้าใช้งานที่ห้องที่ปิดเปิดเป็นเวลาสั้นๆ ถ้าใช้ในห้องที่ไม่สามารถเปิดนานหลายชั่วโมง เช่น ร้านค้า ห้องทำงานเล็กๆ คุ้มค่า ข้อเสียของแอร์ Fixed Speed กินไฟมากกว่า เพราะคอมเพรสเซอร์ทำงานเต็มกำลังตลอดเวลา ปิดเปิดบ่อย อุณหภูมิไม่คงที่ มีการเหวี่ยงขึ้นลง บางช่วงในเวลาร้อน บางช่วงเย็นเกินไป เสียงดังและสั่นมากกว่า เพราะคอมเพรสเซอร์สตาร์ทใหม่ อายุการใช้งานคอมเพรสเซอร์สั้นกว่า ถ้าใช้งานแบบเปิดต่อเนื่องนานๆ การทำงานของแอร์อินเวอร์เตอร์ใช้คอมเพรสเซอร์แบบปรับความเร็วได้ ไม่ใช่ปิดเหมือน Fixed Speed ตอนเริ่มทำงานถึงคอมเพรสเซอร์เร่งรอบสูงเพื่อให้ห้องเย็นไว เมื่ออุณหภูมิใกล้เคียงกับที่ตั้งไว้คอมเพรสเซอร์จะลดรอบ และทำงานต่อเนื่องที่กำลังต่ำ ข้อดีไม่ตัดต่อบ่อย ทำให้ความเย็นคงที่ และประหยัดไฟและพลังงาน ข้อดีของแอร์อินเวอร์เตอร์ประหยัดไฟมากกว่า สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับการใช้งานคอมเพรสเซอร์ไม่ต้องสตาร์ทบ่อย สอง อุปกรณ์ที่คงที่ไม่เหวี่ยงขึ้นลง อยู่สบายกว่า เงียบกว่า และเสียงคอมเพรสเซอร์และพัดลม สี่ อายุการใช้งานคอมเพรสเซอร์นานกว่า เพราะไม่ต้องกระชากไฟแรงๆบ่อย ห้า เหมาะสำหรับห้องที่เปิดแอร์เป็นเวลานาน เช่น ห้องนอน ห้องทำงาน สำนักงาน ข้อเสีย แอร์อินเวอร์เตอร์ราคาสูงกว่าควิกสปีดพอสมควร ค่าอะไหล่ค่าซ่อมแพงกว่าในวงจรคอมเพรสเซอร์ซับซ้อน ถ้าเจอไฟตกไฟกระชากอาจเสียหายได้ง่ายกว่าฟิกสปีด ควรใช้ร่วมกับเครื่องปรับแรงดันไฟหรือปลั๊กไฟกันกระชาก ถ้าใช้งานในห้องเล็ก ปิดเปิดบ่อยอาจไม่คุ้มค่า ประหยัดไฟไม่มากแต่จ่ายแพงกว่า ค่า อี อี อาร์ และ เอส อี อี อาร์ ค่า อี อี อาร์ มาจากเนื่องต้น เริ่มต้นจากสมการทางวิศวกรรมความเย็น นักวิศวกรรมพลังงานต้องการเลขที่ประสิทธิภาพแอร์ว่าให้ความเย็นมากแค่ไหนเทียบกับไฟที่กิน โดยการเอาแอร์ไปทดสอบลองที่ควบคุมอุณหภูมิ เช่น ภายในห้อง ยี่สิบเจ็ด องศา ความชื้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายนอก สามสิบห้า องศา ให้เครื่องทำงานเต็มกำลัง แล้วบันทึกผลสรุป อี อี อาร์ ตัวที่บอกว่าหนึ่งหน่วยไฟได้ความเย็นที่ บี ที ยู เอาไว้ใช้เปรียบเทียบว่าแอร์รุ่นไหนประหยัดไฟมากกว่ากัน ข้อจำกัดของ อี อี อาร์ เป็นที่วัดตอนเครื่องทำงานเต็มกำลังจุดเดียวที่อุณหภูมิมาตรฐาน เช่น สามสิบห้า องศาภายนอก ยี่สิบเจ็ด องศาภายในไม่สะท้อนถึงการทำงานชีวิตประจำวันอุณหภูมิที่เปลี่ยนตลอด ค่า เอส อี อี อาร์ หมายถึงค่าเฉลี่ยประสิทธิภาพใช้พลังงานของแอร์ในทุกรอบฤดูกาล คือเป็นค่าเฉลี่ยหลายชั่วโมง หลายช่วงอุณหภูมิ และโหลดการทำงาน ไม่ใช่จุดเดียว วิธีคิด ทดสอบอุณหภูมิภายนอกหลายค่า เช่น ยี่สิบสาม องศา ยี่สิบเจ็ด องศา สามสิบ องศา สามสิบห้า องศา และอื่นๆ คำนวณว่าถ้าใช้ทั้งหมดฤดูกาล โดยเฉลี่ยใช้ไฟเท่าไหร่ ได้ความเย็นเท่าไหร่ ข้อดี การสะท้อนใช้งานมากกว่า อี อี อาร์ แอร์อินเวอร์เตอร์จะได้เปรียบเทียบ เพราะมันเป็นรอบคอมเพรสเซอร์ให้เหมาะสมกับภาระความเย็น ค่า เอส อี อี อาร์ สูงกว่าความสัมฉลากเบอร์ห้าดาว แอร์เบอร์ห้ารุ่นเก่าใช้ค่า อี อี อาร์ แอร์เบอร์ห้ารุ่นใหม่ใช้ค่า เอส อี อี อาร์ แต่ละดวง ฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้า คือเป็นโครงการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ ใช้แสดงอุปกรณ์ไฟฟ้านั้นผ่านการทดสอบด้านใช้พลังงานว่ามีประสิทธิภาพ ถ้าเป็นเบอร์ห้าหมายถึงประหยัดไฟที่สุดในกลุ่มผลิตภัณฑ์เดียวกัน มีการวัดค่า เอส อี อาร์ สำหรับแอร์ ค่า เอส อี อาร์ ยิ่งสูงยิ่งประหยัดไฟ ปัจจุบัน ฉลากเบอร์ห้าดาวเพิ่มขึ้นมาเพื่อเปรียบเทียบกับประสิทธิภาพและเอียดขึ้น เหมือนคะแนนเพิ่มขึ้นอีกระดับ เบอร์ห้าดาวผ่านการเกณฑ์ประหยัดไฟขั้นสูง และประหยัดไฟ ฉลากเบอร์สี่สามสองหนึ่ง เบอร์ห้าสองดาว ประหยัดไฟแบบหนึ่งดาวใช้ไฟน้อยลงค่า เอส อี อาร์ สูงขึ้น ขอบคุณครับ